งานประจำปีกลับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้งานกาชาดที่สวนลุมครับท่านผู้ชมฮะปีนี้ก็จัดใหญ่จัดเต็มสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมบอกวันเวลากันหน่อยนะฮะวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมเห็นไหมแม่ช่วงปลายปีแบบนี้เนาะพวกงาน
ค่ะ
Festival Winter Festival ที่รัฐบาลจัดนะโอ้เยอะแยะเลยแล้วก็ยังมีงานกาชาดที่แบบคลาสสิกสุดๆเลยนะฮะ
อุ๊ยคลาสสิกมากดิฉันจำไดู้ว่ามีจับฉลากสอยดาว
ถ ก
เอาจริงๆเสียเงินซื้อฉลากไม่เท่าไหร่อะแต่ของที่ได้กลับมาเนี่ยเกินมูลค่าตลอดเลยนะเออ
ครับ เนอะ เออนะฮะย้ำวันเวลาหน่อยนะฮะเริ่มวันแรกก็คือ สิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะแล้วก็จัดยาวไปจนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง ธันวาคมไปได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มที่สวนลุมพินีคุณต้องไปไหม
คุณไปไหม
ผมไปผมไปก็ไปในนามของช่องห้าเนี่ยแหละ
อา ไปในนามช่องห้าเหมือนกันใช่แล้วก็จะอยู่ที่ซุ้มนะคะของของแม่บ้านไง
เออแล้ว เออซุ้มไหนซุ้มไหน
สมาคมแม่บ้านกองทัพบกไงคุณ
เออนี่คุณโอคุณก็ต้องไปอยู่แล้ว
อา อา เราก็คุณเป้ก็ต้องไปเราก็ไปพบกับพวกเราได้ที่ซุ้มช่วงเย็นๆเนาะ
เอ อ ครับแล้วกิจกรรมเยอะ
อา แล้วก็จะหมุนเวียนกันไป ใช่ ซึ่งมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ